สิไปไส
หาเล่นแหละ
เออ
เล่นเรือใบ
ไปทางใดมื้อนี่
ไปแค่ลำปาวนี่แหละครับ แต่บ้านนาท่มลำปาวนะ
มีหยังแหน่
วัดน้ำ
แนวเอาไป
น้ำถุงไว้จะไปใส่ขยะขึ้นมาน้ำ
อืม
ซุ่มตกป่าเขาไปเก็บบ่เมียนเขาก็จะไปเล่นไปจั่งซั่นล่ะ
ไปเล่นเรือใบ ไปเก็บขยะพร้อม
อืมบ่ได้ไปสร้างขยะดอก
เด้ โอ้นั่น
อืม
นี่แนวใส่ขยะ
เข้าไปนั่งไปสิขี้หลอก
อืมบ่ใส่ขยะน้ำไปเล่นเรือใบบ่ได้ใส่น้ำมันดอก
เอาเบิ่งกันดู
แต่สอหลาย <laughs> ไปน้ำบ่
ไปโดด เก็บมาหลายๆเด้อขยะ
เออ
เพิ่นน่ะมีหยังแน่นี่ไปนี่แม่นนี่หยังนี่
มีใบ ใบเรือเสา หางเสือแล้วก็บอดอันนี้เขารถยู่
เอาอยู่
นี่มอไซค์เสือชูชีพ
โอ้เดี๋ยวเด้อ
ครบหมดโทรศัพท์
ไปจังเสีย
ครับพี่กูบ่
อืม
นี่ที่แล้ว
เอาไปไป ไปไป
เรือก็มีไหม มาเด้อ
เอาไปบัดที่นี่
เลือกก็รอน้ำ